สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอเข้าเรื่องอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงการเติมเงินในแต่ละธนาคารเข้า G Wallet เพื่อที่จะใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งนะคะ รวมถึงวิธีการใช้เงินคนละครึ่งเนี่ยเราจะใช้เงินได้ยังไง ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะพูดเนี่ยก็คือหน้าที่จะเข้าโครงการคนละครึ่งเนี่ยจะขึ้นในวันที่ 23 นะคะตอนนี้ก็ยังจะเป็นตัวสีฟ้าอยู่ไม่ต้องกังวลนะคะ ส่วนเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ของประชาชนเนี่ยเดี๋ยวจะมาอธิบายทีละอันนะคะ อย่างแรกเราก็มาดูเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ของประชาชนก่อนเนาะ ข้อแรกก็คือรัฐจะช่วยจ่าย 50 บาท ซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้ว จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน 150 บาทต่อวัน อันนี้เราก็รู้แล้ว ตัวนี้มันจะมีปัญหาเนี่ยตัวที่ 3ไม่หักสิทธิ์ถ้าใช้ไม่หมดในแต่ละวัน โดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ใช้ เข้ายอดรวมของผู้ได้รับสิทธิ์ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา 6 โมงเช้าของทุกๆวัน ซึ่งตัวนี้ก็หมายถึงว่าถ้าวันนี้เราใช้ไป 200 บาท ซึ่งหมายถึงเราซื้อของในราคา 200 เงินเรา100 รัฐออกให้100ในส่วนของที่รัฐออกเนี่ยไม่เกิน 150 บาทต่อวันต่อคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยในส่วนนี้มันก็จะเหลือ 50 บาท ใน 50 บาทเนี่ยเขาก็จะไม่ตัดนะคะ เขาก็จะเอากลับมารวมในส่วนของ 3,000 ที่รัฐให้ ไม่ใช่ว่าวันนี้เราใช้ไม่หมดยังเหลือ 50 บาท จะเอาไปทบวันพรุ่งนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ข้อต่อมาก็ใช้ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการ ใช้ได้ในเวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนะคะ แล้วก็ตัดสิทธิ์ถ้าไม่ใช้ภายใน 14 วันเรื่องต่อมานี่ก็จะมาพูดถึงการค้นหาร้านค้าที่ว่าเข้าร่วมโครงการนะคะ แล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ง่ายๆเนี่ย มาพิมพ์ตรงที่ว่าเราอยู่จังหวัดไหนจังหวัดไหน แล้วก็พิมพ์เข้าไปค้นหาที่นั่น แต่ที่ทำให้หงุดหงิดก็คือ เราไม่รู้ว่าร้านมันอยู่แถวไหนไง เหมือนเราจะต้องมาค้นหาว่า เอ๊ะร้านตรงเนี้ยมันตั้งอยู่ตรงไหน แทนที่จะทำเป็นจุดให้เราสังเกตเห็นตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าอย่างแรกที่ทุกคนต้องหาก็คือร้านที่มันอยู่ใกล้บ้านใช่ไหม แล้วทีนี้มันขึ้นมาแบบเนี้ย เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันอยู่ใกล้บ้านเราไง เราต้องไปดูเอ๊ะร้านนี้มันอยู่ตรงไหนอีก ร้านนั้นมันอยู่ตรงไหนอีก มันก็ทำให้รู้สึกเหมือนไม่ค่อยแฮปปี้ในการใช้เท่าไหร่อ่ะ แต่ก็โอเคทางโครงการก็บอกว่าร้านไหนที่เข้าร่วมโครงการก็จะมีป้ายติดว่าร้านนี้ใช้ร้านนี้เข้าโครงการคนละครึ่ง ซึ่งยังไงล่ะ เวลาเราจะไปซื้อของหรือ ไปกินข้าวไปอะไรยังไงที่ไหนเนี่ย เราจะต้องคิดอยู่บ้านใช่ไหมว่าเราจะซื้ออะไร จะกินอะไรจะนี่อะไรไม่ใช่แบบ เอ้ย เราเห็นป้ายร้านนี้เราลงไปซื้อเลยไม่ใช่ เวลาเราจะซื้ออะไรเราต้องคิดก่อน หลายคนนี่น่าจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยการหาแบบนี้เรารู้สึกไม่ค่อย happy เท่าไหร่ อยากให้มันเป็นเหมือนโครงการชิมช็อปใช้ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนคนไหนเคยเข้าโครงการนี้จะรู้เลยว่าการหาร้านมันอยู่พิกัดไหนพิกัดมันจะง่ายกว่าจิ้มร้านโดดๆไปแล้วหาว่าร้านตรงนี้อยู่ตรงไหนอ่ะมัน ค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดพอสมควร เราข้ามมา เรื่องต่อไปเลยละกัน เราจะมาพูดถึงการเติมเงินแล้วนะตอนนี้ เราจะมาเริ่มกันที่การเติมเงินผ่าน Mobile Banking 1. เปิดแอปเป๋าตังเลือกเข้าเมนู G Wallet จากนั้นก็เลือกคลิกเข้าที่เติมเงินเข้า G Wallet เลยค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 ก็เลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงินเข้า G Wallet นะคะ ธนาคารที่สามารถเติมได้ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ขั้นตอนต่อมาทุกธนาคารเนี่ยจะขึ้นเมนูเติมเงินให้เลือก 3 ช่องทางก็ได้แก่เติมเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารนั้นๆก็ QR Code พร้อมเพย์แล้วก็ตู้ ATM นะคะจะมี 3 อย่างให้เลือกคลิกเลือกแอปพลิเคชันคลิกเลือกที่แอปพลิเคชันของธนาคารนะคะจะมีรหัส 15 หลักให้กดคัดลอกนะคะข้างบนนี้ค่ะแล้วก็กดคัดลอกเลยแล้วก็ทำตามวิธีการเติมเงินก็คือคัดลอกเปิดแอปที่เลือกไว้ไปยังเมนูเติมเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ G Wallet ค่ะ จากนั้นก็นำ G Wallet ID ที่ทำการคัดลอกแล้วเนี่ยไปวางในช่อง e-wallet ID ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมและเติมเงินตามขั้นตอนปกติค่ะ ตอนนี้ก็จะมาดูวิธีการเติมเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์กันนะคะ ขั้นแรกก็เลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงิน ให้กดเลือกช่องทาง QR พร้อมเพย์ค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนข้างล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดบันทึก QR Code นะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนข้างล่างค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่มีไปยังเมนูสแกนหรือสแกนจ่าย จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มรูปภาพนะคะ เลือกภาพ QR พร้อมเพย์ที่เราได้กดบันทึกไว้แล้วเนี่ย กดจิ้มลงไปเลย แล้วก็ใส่จำนวนเงิน แล้วก็กดเติมเงินเลยค่ะ ถ้าเราเพิ่งทำครั้งแรกเราจะงงๆ แต่ทำไปเรื่อยๆนี่เราจะชินเองนะคะ ส่วนวิธีการเติมเงินผ่านตู้ ATM วิธีการเติมเงินผ่านตู้ ATM ของแต่ละธนาคารเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งสามารถเติมเงินผ่านตู้ ATM ได้ 7 ธนาคาร ได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารธนชาต ธนาคารทหารไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ สามารถดูขั้นตอนได้ดังนี้นะคะ เราจะมาดูที่ธนาคารกรุงไทยก่อนค่ะสำหรับหน้าจอใหม่นะคะ 1. เลือกเติมเงิน 2. เติมเงินพร้อมเพย์ 3. เลือกประเภทบัญชี 4. ระบุหมายเลข G Wallet ID 15 หลักและจำนวนเงิน 5. กดตกลงเพื่อยืนยันรายการค่ะสำหรับหน้าจอเก่านะคะ 1. เลือกถอนโอน 2. เลือกโอนกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ Western Union 3. เลือกประเภทบัญชี 4. เลือกบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ 5. เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ 6. ระบุหมายเลข G Wallet 15 หลัก และจำนวนเงิน จากนั้นก็กดตกลงค่ะ ส่วนการเติมเงินผ่านตู้กสิกรไทย 1. เติมเงินหรือจ่ายบิลมือถือ 2. เลือกเติมเงิน G Wallet พร้อมเพย์ 3. เลือกประเภทบัญชี 4. ระบุหมายเลข G Wallet 15 หลักและจำนวนเงินค่ะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูล หลังจากนั้นก็เลือกยืนยันการทำรายการค่ะ การเติมเงินผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงเทพ 1. เลือกชำระเงินหรือเติมเงินมือถือ 2. เลือกประเภทบัญชี 3. เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ 4. ระบุหมายเลข G Wallet 15 หลัก และจำนวนเงิน ตรวจสอบข้อมูล เลือกยืนยันการทำรายการค่ะ ต่อมาก็เป็นการเติมเงินผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ 1. เลือกเติมเงิน 2. เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ 3. เลือกประเภทบัญชี 4. ระบุหมายเลข G Wallet ID 15 หลัก และจำนวนเงิน ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็เลือกยืนยันเพื่อสิ้นสุดการทำรายการค่ะ ต่อมาการเติมเงินผ่านตู้ ATM ของธนาคารธนชาต 1. เลือกเติมเงิน 2. เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ 3. เลือกประเภทบัญชี 4. ระบุหมายเลข G Wallet ID 15 หลักและจำนวนเงิน หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูล และกดเลือกยืนยันค่ะ ต่อมาเป็นการเติมเงินผ่านตู้ ATM ของธนาคารทหารไทยนะคะ 1. เลือกโอนเงิน 2. เลือกยืนยันต้องการโอนเงิน 3. เลือกประเภทบัญชี 4. เลือกโอนเงินโดยบริการพร้อมเพย์ 5. โอนไปยัง G Wallet 6. ระบุหมายเลข G Wallet ID 15 หลักและจำนวนเงิน ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยันค่ะ มาที่การเติมเงินผ่านตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ 1. เลือกเติมเงิน 2. เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ 3. เลือกประเภทบัญชี 4. ระบุหมายเลข G Wallet ID 15 หลัก และจำนวนเงิน ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็กดเลือกยืนยันค่ะสำหรับการเติมเงินผ่านตู้ ATM นี่ก็คงไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูวิธีการใช้เงินคนละครึ่งนะคะ อันดับแรกก็คือเข้าเมนูคนละครึ่งเพื่อใช้สิทธิ์นะคะสำหรับเมนูนี้ก็จะขึ้นในวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ จะขึ้นวันที่ 23 ค่ะ หลังจากนั้นพอกดเข้าไปแล้วก็กดปุ่มสแกน QR เพื่อรับสิทธิ์ค่ะ หลังจากนั้นก็สแกน QR Code ของร้านถุงเงินนะคะ แล้วก็กดยืนยันการชำระเงินค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ